มาดู วันนี้จะทำลาบเป็ดนะครับเดี๋ยวเรามาดูตอนนี้ก็คือถึงขั้นตอนการลนขน แล้วก็อันนี้ก็ถอด สายโหดนะครับนี่สายโหด นะครับแล้วก็มาลอกลอกตีนหน่อยนะลอกตีนหน่อยเพื่อว่า หนังกำพร้าด้านนอกนะครับกินไม่ได้มันเหนียวมันเหนียว
มันจะคาคอครับ
อ่า อันนี้ก็เราก็ลนเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เป็ดลนเรียบร้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยว สักพักนึง ทำความสะอาดมันนิดหน่อยนะครับเก็บ รายละเอียดขนที่มันหลงเหลือนะครับอ่าดูนะครับ อันนี้เราลนแค่แบบให้มัน ขนอ่อนขนอุยมันนะครับขนอุยมันจะได้ ล่นลงแล้วก็เราก็จะทำความสะอาดง่ายนะครับ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวชำแหละแล้วจะให้ดูอีกทีไม่อยากให้ดูตอนชำแหละนะครับเดี๋ยวโหดไปครับครับเราชำแหละเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็ กำลังสับเป็ดนะครับ เราแล่เฉพาะเนื้อออกมานะครับ หอมหอม นี่นะครับ มีพ่อครัวนะครับผู้ช่วยกุ๊ก ส่วนอันนี้ ต้มนะครับกระดูกเอยชิ้นส่วนต่างๆแล้วก็เอามาต้ม แล้วก็นี้
หูทาบัว
หัวทาบีนะครับเขาเรียกว่า หัวทาบีอย่าผวนนะถ้าผวนนะจะเป็นอีกแบบนึงเลย นะครับ จะขมอำลำนะครับคลุกเราเอาหัวเป็ดมาผ่าแล้วก็ คลุกกับดีแล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อยนะครับ อ่าอันนี้เป็นกับแกล้มชั้นดีนะครับอันนี้ต้องลองนะครับต้องลอง นะครับสมาชิกทั้งหมดนะครับที่เข็นฟางกันวันนี้ ก็เสร็จงานแล้วก็มาผ่อนคลายกันนะครับ
ตัวใหญ่ครับ
<laughs> นะครับก็จะมีแก้ข่าวกันบ้างนะครับ ตาตาอะไรนะ ลวงข้าวลวงข้าวนะครับ <laughs> อันนี้โฆษณาต้องเข้าเนาะอย่างนี้เนาะ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวตอนปรุงจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับตอนนี้ก็คือ ตอนขั้นตอนการทำอยู่นะครับตอนนี้ นะครับ คั่วเป็ดนะครับรวนเป็ด เป็ดที่สับแล้วนะครับ
โอ้มีลูกเห็นโยกกล้องโยกโยก
เป็ดที่สับแล้วนะครับแล้วก็จะรวนให้มันสุกครับรวนให้แค่พอสุกนะครับ อันนี้ไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับเพราะว่าเราเพื่อสุขภาพนะครับ
เด็ดไม่มีอะไรเลย
เดี๋ยวน้ำมันเป็ดมันจะออกมาเองนะครับ
แน่วัน
เดี๋ยวดูไฟครับดูไฟ
ผมเสียงลงไปเนี่ยมันยัง
อ่า
เที่ยว
<laughs> บ้านบ้านนะครับชาวบ้านชาวบ้านเลยนะครับ พบทบทั้งนั้น อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันนะครับ โอเคครับในกระทะนะครับตอนนี้ก็เป็ดจากที่สับเมื่อกี้นะครับ รวนได้ที่แล้วนะครับตอนนี้เราเห็นไหมน้ำมันมันเริ่มออกมาถ้าน้ำมันเริ่มแห้งนะครับตอนแรกน้ำเยอะนะครับพอเริ่มแห้งก็ ถือว่าใช้ได้นะครับ โอเคนะครับเราก็ใส่ หม้อปรุงนะครับหม้อปรุง เสียดายนะครับเสียดายมาก ทิ้งไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวกว่าจะสับออกมาได้นะ
แต่เวลาทำอยู่
ใช้เวลานานนะครับอันนี้เราทำมาก็พักๆใหญ่ๆแล้วนะครับ ต้องทำแบบใจเย็นๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เคลียร์งานเคลียร์การเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวทิ้งให้เย็นสักครู่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวพวกหอม
เอามาล่างครับ
เอยอะไรเอยมันจะลวกมันจะสุกไปนะครับเราก็เอาแค่แบบธรรมดาพอข้าวคั่วมันจะสุกเกินไปนะครับเราให้เป็ดมันเย็นก่อนนะครับ อ่ะพี่ไอ้มายังไงครับพี่ไอ้อันนี้พี่เขยนะครับ มาร่วมแจมครับแต่ไม่แต่ไม่ได้ยกฟางครับแต่ก็มา
สวัสดีช่องคุณนะที่
ครับโอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับตอนนี้เราเนื้อเป็ดสับแล้วแล้วก็มีกำลังซอยหอมนะครับ แล้วก็จะซอยหอมก่อน นะ ทางนู้นต้มซุปว่าไงครับต้มซุป
สุดยอดครับเมนูวันนี้สุดยอดเลยครับ
ไอ้ด่าคนเบาน้ำ
อร่อยที่สุดในโลกเลย สมุนไพรเพียบครับ
ต้มซุปสมุนไพรนะครับ
ต้มซุปสมุนไพร แล้วจะมีกีผักกระเดาด้วย น้ำมันสิบก
อย่าน้ำแห้ง
กลัวน้ำแห้งครับตอนนี้เบรกเกมเทปก่อน เราจะเผาผักต่อ
แล้วก็ก็จะมีเครื่องในกับหนังที่ต้มนะครับแล้วก็จะมาหั่น เป็นไอ้นี้นะครับ
บ้านๆง่ายๆทำกินกันเองได้สบายครับ
นี่ ครับ เขาเรียกว่าลาบเป็ดผู้บ่าวไทยบ้านนะครับ อันนี้ผบทบกันทั้งนั้นนะครับไม่ใช่ธรรมดา อ่าเรียบร้อยนะครับดูมีดนะครับเล่มเดียวในโลกนะครับเล่มนี้ เล่มเดียวในโลกครับ เดี๋ยวเราจะรวนเป็ดนะครับเดี๋ยวจะรวนเป็ดขั้นตอนต่อไปก็จะรวนเป็ด แล้วก็ ก็จะมาปรุงกันนะครับเดี๋ยวค่อยมาดู แล้วค่อยมาชิม แต่คงไม่ได้ชิมอ่ะผมจะชิมเองนะครับโอเคนะครับ เนื้อเป็ดเราได้ที่แล้วนะครับตอนนี้ก็ได้ที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการปรุงกันนะครับ หนึ่งเลยพริกป่นนะครับ จึ๊บช้อนนะครับ นี้ใส่ตามฐานะนะครับ ฐานะดีก็ใส่เยอะหน่อย ถ้าฐานะยากจนก็อย่าใส่เยอะนะครับเพราะพริกมันก็แพงอยู่ตอนนี้นะครับ อันนี้ข้าวคั่วครับ ข้าวคั่วก็เช่นกันนะครับ ข้าวคั่วก็เช่นกัน ใส่เข้าไปมีเท่าไหร่ก็ใส่อยากใส่ก็ใส่นะครับแบบอาจารย์ยิ่งศักดิ์ว่ามานะครับ ผงนัวครับผงนัว ผงนัวก็เช่นกันนะเราก็ใส่
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายแซ่บหลายนะครับวันนี้พ่อใหญ่ซู
ใส่หน่อยแซ่บน้อย
พ่อใหญ่ซู ครับ เสร็จแล้วก็ ทำการคนโคเลโคเลนะครับโคเลโคเลก่อน
โคเละ
ต่อไป น้ำปลานะครับน้ำปลาแล้วก็ใส่ หนึ่ง สอง สามไปเลยนะครับสามเลย มะนาวนะครับ
เดี๋ยวมา
ก็มะนาวก็บีบตามฐานะนะครับ เยอะก็ใส่เยอะ
เป็นโทมัสเหรอ
ไปหักยายา ลูกเราไปรับยายาก็ยายังไม่มาจะไปรับยังไง
นี่คือเนื้อเป็ดหนึ่งตัวนะครับ รุ่นรุ่น
นี่เห็นด้วย
อยู่ในหม้ออยู่ในหม้อ
นี่หมดแล้วเขาได้เอาอยู่
หันมาทางนี้
นะครับต้มซุปนะครับหม้อต้มซุปซุปกระดูกซุป ส่วนที่ ไม่เป็นเนื้อนะครับ
นี่นี่ นี่แหละ
อ่าโอเคนะครับพอได้ที่แล้วเราก็ ทำคลุกเลยนะครับ
มันคนกินนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
จะมีคนน้ำลายไหล
ครับผมเจอนี่ผมกินเลยนะ
มีคน น้ำลายไหลเริ่มหอมหอมมะนาวนะครับหอมมากหอมมาก
ผมมี
หอมผักชีนะครับกลั้วเข้าไปนะนี่ก็ใส่ตามถังเช่นกัน
เดี๋ยวไปย่างเลย เว้ยฮะผมเป็นคนเอาลงอ่ะ
อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าลาบคั่วนะครับลาบคั่วเป็ดนะครับ
โอ้ย ผมมา
มันก็จะเราใช้เนื้อเป็ด สับนะครับเนื้อเป็ดสดสับเสร็จแล้วเราก็ไปทำการคั่วให้น้ำมันมันออกนะครับ เนื้อเป็ดเนี่ยเราคั่วใหม่ๆเนี่ยน้ำมันจะออกมาเยอะเราคั่วไปเรื่อยๆครับให้น้ำมันมันออกมานะครับ
เฮ้ย
พอน้ำมันมันออกมาปุ๊บให้มันเกือบจะเหลืองเหลืองนิดๆนะครับก็ได้ที่แล้วเป็ดจะมีความหอม
ไม่
ช่วยสร้างงานเขาแล้ว
นะครับจะมีความหอมมาก
ตอนนั้นเลยไม่มัน
แล้วเราก็
ดูตอนภูเขา
ช่วยสร้างงานเขาแล้ว
พักไว้ให้มันเย็น
ดูดู
แล้วก็มาปรุง
ดูสิ
นะครับตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับลาบเป็ดลาบ ลาบคั่วนะครับมันจะแห้งๆหน่อย เดี๋ยวเราจะชิมอันนี้คือผักอันนี้สะเดานะครับดอกสะเดาเขาเรียกสะเดาฟาดไฟ
เอาไปเรา
สะเดาฟาดไฟหมายถึงว่าเอาดอกสะเดาเนี่ยไปย่างบนเตานะครับย่างถ่านสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ
คุณกี่ดื้อ
ไปครับ
ไป
ผมเนี่ย
อืม เยี่ยมครับเยี่ยมครับ อยากให้มาลองชิมครับจบคลิปเพียงแค่นี้ครับอันนี้พร้อมเสิร์ฟอ่าปลาดองปลาดองชิมอันนี้ต้มซุปต้มซุปนะครับ
มาลองซิมกันครับ
อ่าปลาดองชิมหน่อย
แต่ที่ผมไม่ธรรมดากินแล้ว
เป็นไงบ้าง
กระเทียมใหญ่
เยี่ยมนะครับซุป
สุดยอดครับ
ลาบลาบลาบ
เฮ็ดจังได้ก็แซ่บครับเพราะว่าสมุนไพรเขาถึง
เป็นอะไรกันครับ อ่าครับ
สุดยอดเลย
สะเดาพร้อม โอ้คือคักคือคัก อ่า
เอาลูกโดดลูกโดด
ลูกโดดลูกโดด
เออเอา
ใส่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 ขากล้อง
ตายกูเล่นหาน้ำนะ
เออ
บัด
สุดยอดครับร้อย
อ้าว
อ่าครับต่อไปอันนี้อันนี้จะอ้ำครับอ้ำ
เปอร์เซ็นต์เลย อืม นี่ใส่เลือดครับ
ลาบเป็ดใส่เลือดครับบ้านเฮาก็เอิ้นอ้ำเป็ดนะครับ จบ
กินไม่ได้แซ่บบ่นั่น
อืม
จากน้ำมาไม่พอดอง
อันนี้ก็ นะครับ
อันอันนี้รอยรอยเลือดนะครับ
รอยเลือดนะครับรอยเลือด เป็ดเราเลี้ยงเองนะไม่ต้องกลัวไข้หวัดนกนะครับ เพราะเป็นอยู่แล้ว
ปลอดภัยครับ
แค่นี้แหละครับเสร็จเรียบร้อยเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟนะครับ
สุดยอดสุดยอด
อ่าเดี๋ยวพอดองพอดองซิมซิมให้นะซิ
แจ๋ว
อ่าเป็น
มให้นะแจ้วให้นะแจ้วให้นะ
แก้วให้หน่อย
เอาซ้อนนั้นบ่ได้บ่หึ
มันใหญ่มัน
ซ้อนใหญ่ๆไหม
น้ำน้ำผักน้ำ
ใหญ่ปวด อ่าอ่าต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 าไล่ตามปากขึ้นไปเลย
นะ
อืม
เตรียมผักเตรียมผัก
หวดจังซี่เลยครับเนี่ย
อ่าครับ
อืม
บับ
อื
อืม
ม
นั่น
อืมน่องจริงๆ
อืม จวดอืม
สุดยอดนะครับ
เจ้าเจ้า ที่ขาดไม่ได้ครับ แก่ข้าวครับอืม
รวงข้าวรวงข้าวกับรักแท้ที่ชื่อรวงข้าว
รักแท้ที่ชื่อหลวงเขา
แก้ขาวแก้ขาว
เพราะว่ามันจะคาวนะครับเราต้องแก้คาว
อืมแก้ขาว น้ำแก้ขาวครับ
อ่าเรียบร้อยครับ